ประวัติความเป็นมา เครื่องดนตรียุคกลางมีวิวัฒนาการมาจากเครื่องดนตรีในยุคก่อนหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งดนตรีที่ใช้ในพิธีกรรมทางศาสนา และดนตรีพื้นบ้านของวัฒนธรรมต่างๆ ที่มีในช่วงแรก เครื่องดนตรีที่เกิดขึ้นในยุคกลาง เช่น เฮอร์ดี้เกอร์ดี้ ซัลทรี ซิเทิร์น ลูท ไวโอล หรือวิโอลาดากัมบา และวิฮูเอลา ศิลปินที่มีชื่อเสียงและผลงานที่มีชื่อเสียง เลโอแนง เลโอแนงเป็นผู้ประพันธ์บทเพลงชุด แมกนัส ลิเบอร์ ผลงานเขียนเพลงบทสวดที่ยิ่งใหญ่ The Green Book of Organum เปโรแตง ประพันธ์เพลงสวดเอาไว้ ซึ่งเป็นแบบแผนการประพันธ์แรก ๆ ของการประพันธ์เพลงที่ใช้หลายเสียงประสานกัน ฟรานเชสโก ลันดินี ลันดินีเป็นนักประพันธ์เพลงที่มีผลงานมากที่สุดในยุคเทรเชนโตของอิตาลี ผลงานที่หลงเหลืออยู่ ได้แก่ บัลเลต์ 89 บทสำหรับสองเสียง บัลเลต์ 42 บทสำหรับสามเสียง และอีก 9 บทสำหรับสองเสียงและสามเสียง จาคาโป ดา โบโลญา เน้นไปที่มาดริกัลเป็นหลัก แบบทั้งคาร์โมนิกและแบบที่ไม่ใช่คาโนนิก แต่ยังได้ประพันธ์เพลงมาดริกัลแบบละหนึ่งเพลง เช่น คัชชา เลาดา บัลลาตา และโมเต็ต กิโย เดอ มาโช ประมาณ ค.ศ. 1300 มาโชประพันธ์เพลงในหลากหลายรูปแบบและหลายสไตล์ และมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเพลงโมเตตและเพลงสังฆารวาส โดยเฉพาะเพลงไลและเพลงฟอร์มฟิก